เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ อยู่กันกับกาชาพันปี อิจิโกะม่วง อิชิดะเขียว แล้วก็แชทแดงครับ ต้องบอกว่ากาชานี้คือดีมากๆนะฮะ3ตัวหน้าตู้นะ3ตัวหน้าตู้คือดีมากๆ ส่วนตัวร่วมตู้ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะดีหรือไม่นะฮะ กาชานี้ก็ เป็นหนึ่งในกาชาพันปี ซึ่งจะมาในวันที่ 27 เดือน 10 ถึงวันที่ 3 เดือน 11 ครับ ก็เป็นกาชาของสิ้นเดือนนี้ ตอนแรกผมก็เดาไว้ว่าต้องเป็นพันปีปู่ส้ม เอาแต่มันก็ไม่ใช่นะ เป็นพันปีของอิจิโกะม่วงแทน ตัวร่วมตู้ก็เยอะพอสมควรเลย ตัวท้ายตู้ก็เสี่ยงนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังพอที่จะได้เล่นอยู่ ตัวแถวบนโอเคหมดครับ ยกเว้นลิสะมั้ง ลิสะ การใช้งานเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะ มี 26 step ครับ rate มา step ที่ 5 ครับ 4.5 1.5 rate ปกติครับ ตัวแรกครับ คิเรนจิ เทนจิโร่ครับ ตัวนี้ยมทูตหน่วยศูนย์สังหารยมทูตสาย SP ไม้ตายมีตายเกิด 1 ครั้ง มีทีมปาร์ตี้ความเสียหายถ้าโจมตีแรงของสีฟ้าบวก 20%ดีตรงนี้แหละครับ เป็นตัว sup ของสีฟ้าจำไว้นะตัวนี้เดนจิโร่ เอาไว้ใส่ในทีมแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้น ตัวต่อไปเป็นป้า ตัวนี้ครับคิริโอตัวนี้เป็นหนึ่งในตัว PVP นะฮะ PVP โจมตีไกล ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครนำมาใช้แล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วก็อาจจะสู้ใครไม่ได้ครับ มีฮิวหมูแล้วก็ฮิวดีครับ เป็นตัว PVP ที่แปลกๆไหมล่ะ แต่ถ้าใครมี 5/5 ก็สามารถนำมาลงเล่นได้นะ แต่ขอแนะนำให้เป็นลงเล่นแบบทางเลือกนะฮะ นั่นก็คือเลือกคู่ต่อสู้ดีกว่า ถ้าคู่ต่อสู้แข็งแกร่งหรือว่าอะไรก็ขอให้เปลี่ยนทีมเล่นดีกว่า ต่อไปเป็นเซนโตมารุที่กำลังโด่งดังในการ์ตูนตอนนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเปิดบังไคแล้วสั่นสะเทือนทั่วทั้ง 3 โลกนะฮะ ตัวนี้บังไครุนแรงแต่ในเนื้อเรื่องในเกมยังไม่มีตัวใหม่ๆมาให้เห็นนะ ก็ตัวนี้ก็แค่พอเล่นได้ครับไม่ได้เก่ง ต่อไปเป็นอิเซะนานาโอะตัวนี้ยมทูตสังหารเอสปาดาสาย SP 802อิเซะนานาโอะนี่หว่าเมื่อกี้เราเรียกลิสะ จำสับสนกับน้องแว่นอีกคนนึงฮะ ตัวนี้ ตอนที่ผมเล่นนะผมก็จะดันกิลประมาณนั้นนะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร เพราะว่าประโยชน์ มันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ โอเคดีอยู่ ต่อไปเป็นอิจิโกะส้ม 10 ปีครับ เป็นพันปีนั่นแหละ แต่ว่ามันหลังจากพันปีมาแล้วก็คือ 10 ปี ตัวนี้ก็เป็นลูกหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เป็นยมทูตสังหารยมทูตสังหารหัวหน้าหน่วยไม่ตายมีโอกาสเกิดใหม่ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัว PVP ตัว SP ที่สามารถนำไปเล่น PVP ได้ครับป้องกันหลบหลีกของยมทูตไม่ติดอ่อนแรงไม่ติดเหน็บชา มีฮิตไม่ตายหลบฉุกเฉินบวก2มีทะลุกาสีแดงด้วย แล้วก็มีลดความเสียหายที่ได้รับถึง 16% มี ยืดเวลาถ้าเสริมพลังด้วย สำหรับตัวนี้นะครับ บางคนก็ จะนำมาเล่น PVP หรือว่าบางครั้งเราจะเห็นนะว่ามันอยู่ในตัว PVP นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องจริง คุจิกิลูเคียนะครับยมทูตหัวหน้าหน่วยครับร่างนี้เป็นร่างหัวหน้าหน่วยแล้วนะสาย SP สังหารอลันคาสังหารเอสปาดาครับไม่ได้ติดแข็ง ตัวนี้ลิงก์ลดคุณธรรมแรง 12 passive ก็ สถานะผิดปกติจะติดดีขึ้นหลังเปลี่ยนร่างครับ ตัวนี้มีปุ่มเปลี่ยนร่างนะ กดปุ๊บเปลี่ยนร่างเป็นบังไคปั๊บ ไม่ติดแข็งไม่ติดอ่อนแรง ใครอยากเล่นนะครับแล้วก็ลองเปิดให้ได้แล้วก็เอาไปเล่น ตัวนี้น่าเล่นนะ เพราะว่ามี ปุ่มกดเปลี่ยนร่างนั่นเอง มีขอบเขตแรงโจมตีแรง 60 ฮิตแรงบวก 1 ไม้ตาย 40 ติดสถานะ 5 วิครับ ศัตรูติดแข็งแรงขึ้น 20% ด้วยสำหรับลูเคียตัวนี้ ต่อไปเป็น 3 ตัวหน้าตู้ครับ 3 ตัวหน้าตู้ก็จะบอก ครบนิดหนึ่ง แชทนะฮะ มนุษย์ สังหารหัวหน้าหน่วยสังหารสแตนเลเทนสาย ATK เป็นหนึ่งในตัว PVP ที่สุดยอดมากๆครับ ไม่ตายไม่ติดสถานะอะไร ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 16% passive ครับ ไม่ติดอ่อนแรง super armor หลบฉุกเฉินบวก 1 ครับสำหรับแชทตัวนี้ Ability ขอบเขตปกติ 20 ครับ ฮิตปกติบวก 1 ครับ ความเสียหายแรง 60 ครับ โจมตีใส่ศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น 100% ก็เหมือนกับพี่แดงบวก 2 เลยนะตัวนี้ ยืดเวลาถ้าเสริมพลังทะลุกาดบวกมุดดินครับ กรณีที่เราอยากนำไปเล่นใน ฟาร์มทั่วไปเราก็เอาไปได้นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้จำกัดว่าเราต้องเล่นในโหมด PVP เสมอไป เขาก็มี ability นี้แถมมาให้นะฮะ ต่อไปเป็นทะลวงบาเรียศัตรูครับ เฉพาะต่อสู้ครับบล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายบล็อกการตายเกิดครับ เมื่อเราปราบศัตรูได้ในโหมด PVP เพื่อประสิทธิภาพถ้าเสริมพลังครับ เมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดถึกขึ้น 50% แชทตัวนี้ PVP ดีจัดครับ ดีมากครับ ก็ถือว่าน่าเล่นครับ อีกอย่างหนึ่งใน PVP นะมันไม่ค่อยมีสังหารมนุษย์ด้วย ตัวนี้ก็ หลบหลีกได้ดี แล้วก็มักจะเก่งมากๆเวลาที่เราเจอนะฮะ ก็ข้อดีหลักๆไม่ติดอ่อนแรง super armor มีทะลุกาดบวก มุดดิน ทะลวง barrier บล็อกการล่อจากความเสียหายถึงตายถ้าประสิทธิภาพท่าเสริมพลังเลือดเหลือครึ่งหลอดถึกขึ้น โจมตีใส่ศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น 100 ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัว PVP ที่ดีจัดๆ ต่อไปเป็นอิชิดะอุริว เขียว มนุษย์ควินซี่สังหารยมทูตสังหารหัวหน้าหน่วยสาย SP 852 ครับ ตัวนี้มี vortex ติดตามก็คือท่า2ลิงลดคุณทำแรง 12 ไม่ตายไม่ติดสถานะ passive หลบฉุกเฉินบวก1ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ขอบเขตแรง 20 skill กว้างครับ Ability ที่มีโอกาสได้ครับความเสียหายปกติ 40ความเสียหายแรง 60 ฮิตแรงบวก1ฮิตไม่ตายบวก1ครับไม่ตายแรง ทะลุกาดบวกศัตรูแข็งแกร่งครับก็คือ ศัตรูแข็งแกร่งก็จะอยู่ในด่านน้ำหอมใหญ่นั่นเอง ศัตรูแข็งแกร่ง ในด่านน้ำหอมใหญ่คือเราต้องตีให้เขาติดสถานะผิดปกตินะถึงจะตีเข้าแต่ว่าตัวนี้ตีเข้าได้เลย drop หยาดน้ำสีฟ้า 30% drop น้ำหอมเล็กสีฟ้าบวก5 drop น้ำหอมใหญ่สีฟ้าบวก5 drop 3ครับอิชิดะตัวนี้ drop 3แล้วก็แรงด้วยเลือดเต็มแรงขึ้น 20% บวกทีมปาร์ตี้สีเขียวนะครับสีเขียวไม่ต้องมีสังกัดแรงขึ้น 20% เช่นกัน ตัวแบกทีมสีเขียวเหมือนกันตัวนี้ถ้าไม่เล่นก็ไปใส่ในทีมเราก็จะแรงขึ้นถึง 20% เลย ดูดี อิชิดะ drop ตัวนี้ดูดีจัดครับดูดีมากครับ เป็นตัวพันปีด้วย นะฮะ ก็ข้อดีเลยคือ drop 3ครับมีทะลุกาดบวกศัตรูแข็งแกร่งนั่นแหละ แล้วก็บวก ฮิตไม่ตายแล้วก็ทีมปาร์ตี้นะฮะ2 killer ต่อไปเป็นอิจิโกะหน้าตู้นะครับอิจิโกะม่วง ยมทูต ตัวนี้สาย SP 856 ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่รุนแรงนะครับ ดูดีจะจัดเลยรุนแรงมากครับแล้วก็ปัจจุบันยังเล่นได้ดีอยู่เป็นตัวเมื่อปี 2022 หรือว่าปีที่แล้ว สังหารอรัญคาสังหารไร้สังกัดครับ <coughs> ไม่ตายไม่ติดสถานะมีลิงก์ลดคุณทำแรง 14 ครับไม่เล่นก็เอาไปลิงก์ได้ passive บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดครับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินฟื้นฟูเมื่อเข้า field 20% Ability ความเสียหายปกติ 40 ขอบเขตแรง 20 skill กว้างฮิตแรงบวก 2 ไม่ตาย 60 โจมตีใส่ศัตรูไม่ติดสถานะแรงขึ้น 100% เหมือนกับมีฮิตแรงบวก 3 เลยตัวนี้ หลบฉุกเฉินบวก 2 ทะลุกาศสีแดงโจมตีมุดดิน กับศัตรูแข็งแกร่งครับแชร์การกันสถานะ แล้วก็เป็นตัวสังเวียนด้วย ก็เดี๋ยวมาสรุป อีกทีสำหรับตัวนี้2 killer ครับ แล้วก็ลิงก์ลดคุณทำแรง 14 ครับ บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดครับประโยชน์หลักๆนะ ประโยชน์แบบหลักๆเดี๋ยวจะพูดเฉพาะประโยชน์หลักๆเลย ก็คือไม้ตายแรงอยู่นะครับ ความเสียหายไม้ตาย 60% เลย แล้วก็มีฮิตแรงบวก 2 ด้วย นะฮะ แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูไม่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น 100 ครับ เหมือนกับเรามีฮิตแรงบวก 3 เลย แรงขึ้น 300% เลย ทะลุกาสีแดงครับ ไม่สนกฎกติกาของสีแดงครับ อันนี้ถือว่าดีครับ skill กว้าง โจมตีมุดดินบวกกับศัตรูแข็งแกร่งในน้ำหอมใหญ่ครับ ตัวนี้เราไม่เล่น มันไม่มี drop น้ำหอมใหญ่แต่เราสามารถไปแบกในน้ำหอมใหญ่ได้ครับ ให้เพื่อน drop แล้วเราแบกฮะ แชร์การกันสถานะครับ ตัวเราเองไม่ติดสถานะเพื่อนก็ไม่ติดสถานะเช่นกันครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดี ของตัวนี้ข้อดีโดยรวม เยอะมากๆนะ3ตัวหน้าตู้คือดีจัดครับ 2 ตัว รองลงมาก็คืออิจิโกะ10 ปีกับลูเกีย10 ปี อิเซะนานาโอะก็พอได้ครับ ส่วนที่เหลือก็สุ่มเสี่ยงหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็อย่าไปได้มันเยอะนะ ได้อย่างละตัวก็โอเคสำหรับตัวท้ายตู้ แต่ถ้าได้มา3/5 4/5 อันนี้ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งด้วยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเปิดกันวันที่ 27 เดือน 10 ถึงวันที่ 3 เดือน 11 นะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ